หนึ่งสูบลูกโตโอ้โห เค ที เอ็ม นั่นเองนะครับ สวัสดีครับผมอ้น เจ ที Big Bike นะ วันนี้พามาชม เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์เนี่ย บอกเลยว่า คันแรกเลยนะเนี่ย เออเคยได้ก่อนหน้านี้เป็นหกร้อยกว่านะครับ ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบซีซี อุดมไปด้วยออปชั่นเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยววันนี้ทั้งรีวิวแล้วก็พามาดูนะครับว่าออปชั่นอะไรมีอะไรบ้าง เริ่มมาด้วยน้ำหนักเบามากนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ากิโลเท่านั้น บอกเลยว่าขี่อย่างมัน หนึ่งสูบกำลังอัดสูงๆเหมือน เอส อาร์ นะ สี่ร้อย ลูกเดียว torque มันแน่นอนอ่ะ อันแรกจะเป็นชิวใสทรงสูงนะครับ บอกเลยว่าเข้า เป็นชิวที่ดูดีนะ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะ แล้วก็ไฟระบบไฟของเขา บอกเลยว่ามากับ แอล อี ดี ล้วนๆนะ ไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟหรี่ ไฟท้าย ทั้งหมด เป็น แอล อี ดี นี่แม่งเลียนแบบดูคติมาเลย ใครเกิดก่อน เอ้ยดูคติเลียนแบบว่ะว่าคันนี้มาก่อน อ่ะ แล้วก็ดูโช้ค WP นะครับ White Power ของเรานั่นเอง WP แกนโตๆเลยนะ ระยะยุบแบบยกล้อแล้วลงมานี่สบายๆเลย ปั๊มเบรกมีดิสข้างเดียว บายบรีนะครับ เป็นลูกน้อง Brembo อ่ะ ล้อสีส้มนะครับ เข้าเลย โครงถักสีส้มนี่เข้าเลย เป๊ะๆ ตัดด้วยลายขอบล้อนะติ๊กเกอร์สวยๆ เฮ้ย ลายอยู่ฝั่งนี้อ๋อมีมีโอเค อ่ะ ไปดูฝั่งนู้นดูห้องเครื่องกันนะ ห้องเครื่องโครงถักสีส้ม บอกเลยว่าสวยงามอลาม นี่บาร์โค้ดยังอยู่เลยบาร์โค้ดเครื่องลอกๆแล้วนะนี่ บาร์โค้ดโครงนะครับเฟรมสวยๆห้องเครื่องคัดเล็กๆเลยแคบๆบอกเลยว่าเครื่องแคบแบบขี่มันน่ะรถแบบบางหยองเลย โครงถักข้างหลังนะครับ subframe ตัดด้วยสีขาวสวยงาม แม้แต่สวิงอาร์มก็เป็นโครงถักนะ คือแบบ แม่งเป็นนวัตกรรมที่แบบ เออ ดีไซน์มันดีว่ะ แต่บอกได้เลยว่าแอบไม่ชอบท่อนิดนึงนะ ท่อแบบดูแล้วแบบ จีนๆไปหน่อยนะ จีนๆไปหน่อย ถ้าเปลี่ยน slip-on สักอันหนึ่งเนี่ย ต่อตรงเนี้ยเขาต่อต่อเนี่ยน็อตสองตัวปุ๊บปุ๊บใส่เข้าไป ก็น่าจะดังลั่นๆเลยแหละ อ่ะ ไปเรื่อยๆนะครับ ดูปั๊มหลังตาดิดหลัง อุ้ย เรียบกิ๊บ เรียบเรียบเนียนๆเลยนะ เบรกหน้าหลังใบพี่เหมือนเดิมนะครับ ยาง อันนี้อะไรวะ อันนี้น่าจะดันหลอบแน่ๆเลย มิชลินเหรอเฮ้ยตายแล้วเออมิชลินว่ะลายนี้ ยางมิชลินนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟท้ายให้ดูอ่ะ เป็นไง โอ้บอกเลยแสบตา นี่ไฟท้ายก็เป็นชั้นชั้นชั้นดูดีนะ ไฟสองป้ายครบ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี เหมือนกัน ก็บอกแล้วว่าทั้งระบบนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆโซ่สเตอร์ของเดิมๆติดรถ ฝั่งนี้จะมืดนิดนึงนะมันย้อนแสงนะวันนี้อัดเร็วหน่อยนะ คันนี้ล้มชนแปะไม่มีนะครับเหลี่ยมมุมดีมีอนาคตนะ ซื้อรถมือเดียวจากลูกค้าเลยนะครับคันนี้แน่นอนจริงๆอ่ะ ไล่มาขึ้นมาครับเดี๋ยวให้กล้องพาวนไปฝั่งนู้นก่อน สีลงเป็นสีขาวเดียวๆนะครับงงเหมือนกันนะ จะลงขาวส้มก็ได้นะ ขออภัย อ่ะ มาดูหน้าจออันนี้แหละเด็ดดวงหน้าจอสีนะครับจอแม่งมโหฬารเลย ข้างๆก็บอกสถานะต่างๆนะครับตัวจอบอกตรงนี้นะมาดูกัน นี่ ready to race นะครับพร้อมซิ่งหรือเปล่าอ่าแปลว่าพร้อมซิ่งหรือเปล่า ไม่แท้แน่นอนใครกอแล้วไม่กอ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับรอบเช็คระยะรอบหน้าก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล เค ที เอ็ม จะเช็ค ทุกๆ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลนะครับนี่มาดูจอยสติ๊กกัน นี่คือปุ่มจอยสติ๊กนะครับบนล่างแล้วก็ออกนะบนล่างออกเข้า นี่ก็คือเข้าเนี่ยเดี๋ยวให้ให้ออกไปนิดนึงโอเค ให้กล้องออกไปนิดอ่ะบนล่างก่อน นี่ก็จะมีข้อมูลเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขอจูนก่อนอ่ะกด set My Motorcycle Information เค ที เอ็ม Line เค ที เอ็ม Line นี่คืออะไรโหมดนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Audio Pairing เห็นไหม บลูทูธเข้าไปเลยสามารถฟังเพลงตรงนี้ได้เลยนะกดตรงนี้เลยนะ <coughs> โอ้ยรอบสองเจ๋งทีเดียวนะครับ Information เห็นไหม นี่มีทิปหนึ่ง General Information ก็นี่ ก็คือบอกหมดเลยจอยบังคับง่ายมากบอกเลยว่าบังคับง่ายมาก Motorcycle Setting Favorite นี่เข้าง่ายๆเลยออกง่ายๆมีเปลี่ยนเป็นโหมด Super Moto ด้วยลองดูดีกว่า โอเค Keep Pressing ได้ Keep Press ก็คือกดนานๆหน่อยโอเคเรียบร้อย เป็นโหมด road กับโหมดโหมด Super Moto น่าจะรอบน่าจะมาแรงขึ้นอ่ะฟังเครื่องกันดีฝ่า เอ้าเฮ้ย เขินเลยเขินเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับหนึ่งสูบลูกโต บอกเลยว่า ค่อนข้างจะเบาแล้วนะสำหรับหนึ่งสูบลูกโตนะปกติถ้าเป็น ซี บี โอ ซี บี อาร์ นี่โหเสียงลั่นเลย ว้า โอ้มี shift light ให้ด้วย โคตรแจ๋ว ใช้ได้เลยทีเดียว ค่อนข้างเงียบนะเอาจริง ค่อนข้างเงียบเลย รอบติดมือมากนะครับ มีวัดโวลต์วัดแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยเลย รอบติดมือมาก ประมาณนี้ เดี๋ยวมานั่งผมนั่งให้ดูดีกว่า คลิปนี้จะยาวนิดนึงอ่ะโอ้โหโช้คนุ่มว่ะ แม่งไว้ power แน่นอนจริงๆอ่ะ นี่ครับขาโห M slash ชัดๆนี่มิติรถ M slash เลยนะเนี่ย แต่บอกได้เลยว่ากำลังนี่โห M slash M slash คูณคูณเกือบสามคัน สองคันครึ่งนะมาดูราคากันดีกว่า ย้อนไปนิดนึงนะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเป็นโมเดลโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้แต่ ปัจจุบันก็ยังหน้าตานี้อยู่นะสังเกตดูไปดูปี ยี่สิบสาม ก็แบบนี้เลยนะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแต่คนซื้อไปบอกเลยว่าจะรู้สึกเหมือนเดิมเลยเพราะหน้าจงหน้าจออะไรก็คือหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ราคาเงินสด รถใหม่ พูดรถใหม่ก่อนประมาณ สองแสนสอง สองหนึ่งเก้าแปด คันนี้ หันไปครึ่งราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถบ้านมือเดียวจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ แน่ มาดูราคาเงินผ่อนกันบ้าง เงินผ่อนนะครับออกรถ เงินดาว จัดโอนประกันหายหนึ่งปีพรบหนึ่งปี รวมให้เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยใหม่ รวมให้แล้ว ห้าพัน บาทจบนะผ่อน สาม แปด สาม เจ็ด สี่ปีจบแน่วันนี้สคริปต์ ไม่พลาดเลยโอเค ก็ได้เป็นเจ้าของดุ๊ก สามเก้าศูนย์นะครับรับแรกรับเทิร์นทุกรุ่นนะใครหาอยู่สุขสวัสดิ์สามสิบห้า วงเล็บกระซิบนิดนึงเลทนี้นะ ห้าพัน บาท แนะนำเลย ยื่นก่อนวันที่สามเดือนหน้านะครับต้นเดือนหน้านะต้องรีบอนุมัติเพราะว่าเดี๋ยวไฟแนนซ์จะเปลี่ยนเลทแล้วยุ่งยากเลยคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึงนะโอเค ครบยังปุ๊บเบอร์โทรบอกยัง โอเคดูรถสุขสวัสดิ์สามสิบห้าหรือโทรศูนย์เก้าห้า หกสี่เก้า ห้าห้าหกสี่วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ